นะคะ ต่อเนาะจากคลิปที่แล้ว ทีนี้พอดี <laughs> คนอยู่เยอะอะค่ะก็เลยไม่ได้ ตรงนี้เป็นแท่นบูชาปกติคือทางเวลาเกิดการรำบวงสรวงประจำทุกปีเขาเรียกงานขึ้นเขาอะค่ะเขาจะมีงานบวงสรวง ก็จะเป็นแท่นบูชาค่ะที่ เหล่านางอัปสราคือจะมี สาว สาวพื้นถิ่นเนาะเนียงละออ เมืองบุรีรัมย์นะคะเป็นนักเรียนนักศึกษา รำเพื่อบวงสรวงเทพเจ้า ตั้งแต่จากนี่ไปยาวไปถึงนู่นเลย ก็จะเป็น100 คนนะคะ แท่นบูชาตรงนี้จะเป็นพานพุ่มดอกไม้ค่ะ จริงๆคือ เป็นเทวสถานที่ใช้จริงค่ะใช้เพื่อการบูชาจริงๆ เมื่อกี้แอบได้ยินไกด์บอกว่าเป็นการรับพลัง ก็ใช่นะคะ พระอาทิตย์เป็นเทพเจ้าเนาะ ที่นี่นับถือพระอาทิตย์อะค่ะ แสงของเทพเจ้าก็ จะสวยอะค่ะ จะให้พลังชีวิตมันเป็นการ เริ่มต้นของวันเนาะ เหมือนการมีชีวิตว่าคนนึงอ๋อมีชีวิต จริงๆมีเหรียญนะคะแอบเห็นเหรียญ แอบเห็นเหรียญ เขาให้ค่ะเขาให้เหรียญเป็นบูชาหรือไงไม่รู้ไม่เคยเห็นนะคะ นี่ไง นี่ค่ะเป็นตรามีลวดลาย ของพญานาค พญานาคตั้งแต่ตีนเขาในตอนนี้จะเป็น5 เศียรนะคะพญานาค5 เศียร รอบทิศทางนี่ ลายเขาสวยนะคะ พญานาค5 เศียร ให้ความรู้สึกของ ความงดงาม